เมื่อกี้ตอนรันเครื่อง น้ำยาเป็นศูนย์นะครับ แต่พอเราปิดเครื่องแล้ว แรงดันเหมือนว่าแอร์ไม่รั่วนะครับ ปกติที่ 150 psi แต่จริงๆแล้วด้านในนี่คืออากาศนะฮะ อากาศที่แผงรั่วแล้วคอมเพรสเซอร์มันจะดูดอากาศเข้าไปแทนที่น้ำยา ทำให้บางทีเราวัดแล้วเอ๊ะทำไมน้ำยามันยังมีอยู่ แต่ว่ารันเครื่องทำไมมันไม่มีแรงดันเลย เพราะมันเป็นอากาศด้านในครับ ไม่ใช่น้ำยา โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะ drain น้ำยา drain อากาศทิ้งไม่ใช่น้ำยา แล้วสังเกตเขาจะหมดไวมาก กด ด้านในนี่เป็นอากาศนะครับ ไม่มีความเย็นนะครับ
วันนี้เรามาตรวจเช็คนะคะ อาการแอร์ไม่เย็นนะคะ ยี่ห้อซัมซุง 18,000 BTU ระบบธรรมดานะคะ เป็น ตัวนี้จะเป็นหน้ากาก ทรงสามเหลี่ยมนะคะ แผงคอยล์ร้อนเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ก็ให้ลูกค้า
น้ำยาเป็นศูนย์
ตรวจเช็คเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าก็ ถ่ายไปให้เราดูหน้างานนะคะ ก็ เป็น เปิดหน้าต่างออกมาแล้วตั้งพื้นนะคะ ส่วนอาการที่พบครั้งแรกที่เปิดประตูมาก็คือ มีคราบวงดำๆนะคะ จุดนี้ 2 3 เคสนี้ก็จะเป็นอาการ รั่วนะคะ แผงอลูมิเนียมรั่ว
ใช่
ก็เราเคยทำ คลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแผงจากอลูมิเนียมเป็นทองแดงนี่เยอะมากนะคะ ก็ เคสนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว เราเช็คน้ำยา น้ำยาไม่มีเลย ก็เดี๋ยวจะต้องรื้อดูคอยล์เย็นก่อนนะคะว่า มีจุดรั่วหรือเปล่า ถ้าคอยล์เย็นไม่รั่วก็ น่าจะมีแค่จุดเดียวนะคะ ก็คือรั่วที่แผงคอยล์ร้อนนะคะ ส่วนคอยล์เย็นนี้ก็ ค่อนข้างตันนะคะ ตันฝุ่นเดี๋ยวต้องล้างคอยล์เย็นให้ด้วย
เมื่อกี้ตอนรันเครื่อง น้ำยาเป็นศูนย์นะครับ แต่พอเราปิดเครื่องแล้ว แรงดันเหมือนว่าแอร์ไม่รั่วนะครับ ปกติที่ 150 psi แต่จริงๆแล้วด้านในนี่คืออากาศนะฮะ อากาศที่แผงรั่วแล้วคอมเพรสเซอร์มันจะดูดอากาศเข้าไปแทนที่น้ำยา ทำให้บางทีเราวัดแล้วเอ๊ะทำไมน้ำยามันยังมีอยู่ แต่ว่ารันเครื่องทำไมมันไม่มีแรงดันเลย เพราะมันเป็นอากาศด้านในครับ ไม่ใช่น้ำยา โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะ drain น้ำยา drain อากาศทิ้งไม่ใช่น้ำยา แล้วสังเกตเขาจะหมดไวมาก กด ด้านในนี่เป็นอากาศนะครับ ไม่มีความเย็นนะครับ เคสนี้คอยล์ร้อนเราคงไม่ได้เช็คนะครับ ว่ามัน รั่วไหมเพราะเราเห็นจุดบริเวณนี้จะเป็นคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ออกมา ปนเปื้อนกับฝุ่นละอองข้างนอกนะครับให้เป็นจุดเป็นวงไปแล้วก็จะมีน้ำมันด้วยเปียกๆส่วนคอยล์เย็นนะครับ เราก็จะ อัด test รั่วนะครับ ตั้งแต่ท่อไปถึงคอยล์เย็น เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ตัวนี้จะอัดไปที่ 300 นะครับ ตัวนี้ test เพื่ออะไรเพื่อว่า ในช่วงระหว่างที่เราทำการเปลี่ยนหรือซ่อมนะครับ จะรู้ว่ามันตกไหม เพื่อให้มั่นใจว่า รั่วแต่คอยล์ร้อน 100% นะครับ
สำหรับซัมซุงสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ จะเป็นรหัส AR18JCFSQWKN นะคะ ตัวนี้เป็นระบบธรรมดา น้ำยา R22 น้ำยาที่ต้องเติมนะคะ 930 กรัม ตัวนี้จะเป็นแผงคอยล์ร้อนอลูมิเนียมนะคะ เดี๋ยวที่เราเตรียมถอดลงมาคือเราจะล้างนะคะ ว่าเราถอดตัวนี้ออกได้แล้วก็จะล้างที่ แผงคอยล์เย็นให้ลูกค้า จะได้สะอาดนะคะ เวลาเราเติมน้ำยาเข้าไปก็ จะได้รู้ว่าถ้าแอร์ไม่ตันเราจะได้จับกระแสได้น้ำยาก็จะได้เต็มระบบด้วยนะคะ เราจะล้างแผงคอยล์เนี่ย ตัวเทียบนะคะ ที่ สามารถดัดแปลงใส่เข้ากันได้ แบบ มันก็ไม่เป๊ะค่ะ แต่ว่าเราต้องดัดแปลงใส่เอา นี่ก็ตัด ตรงข้อต่อท่อออกนะคะ แล้วก็เชื่อม ดัดแปลงตัวใหม่เข้าไป ยังไงตื่นตี 5วะ <laughs> ลูกค้าอยู่พุทธมณฑลนะ
ช่างนอนน้อยครับ
สาย อะไรไม่ใช่สายหรอกเช้าเนี่ย เราเช้า สาย 5นะคะ งานซ่อมรั่วนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาคล้ายๆเคสแบบนี้นะคะ รหัสตัวนี้เลย แล้วก็แผงเป็นอลูนะคะ ให้ลูกค้าสังเกตตัวนอกนะคะ ถ้าเป็นวงดำๆนี่ก็เปลี่ยนแผงได้นะคะ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ใช่ไหมช่าง แต่ว่าต้องขอดูหน้างานนิดนึงนะคะว่ามีระเบียงตั้งพื้นใช่ไหม
ใคร
หรือว่าอยู่ข้างกำแพงนะคะ เราจะได้เตรียมบันไดสไลด์หรือว่าอุปกรณ์ให้มันสามารถไปถึงหน้างานแล้วซ่อมให้ลูกค้าได้
ขอเทปดำหน่อย
นี่นะคะ เราถอดตัวแผงอลูที่มันรั่วออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ ส่วนแผงเทียบนะคะที่เราเตรียมมาก็ไซส์ที่จะดัดแปลงนะคะ ก็ใกล้เคียงกันนะคะ ต้องเป็นไซส์ที่สามารถเข้ากันได้นะคะ
พอเรามาตั้งดู เอาแผงอลูมิเนียมตั้งดูส่วนโค้งนี้เข้ากันไหม
นี่นะคะ ยกเทียบให้ดูนะคะ ส่วนโค้งนะคะ แล้วก็แนวยาวแล้วก็แนวตั้งนะคะ ถ้าส่วนโค้งเข้ากันได้ก็โอเคค่ะ ตัวนี้นี่นะคะ หน้าตาแผงทองแดงนะคะ เราแกะตัวกล่องกระดาษออกแล้ว ก็จะเป็นแผงคอยล์ร้อนทองแดงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นทองแดงคดข้างในนะคะ เรียงกันเลย แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมเปิ้ล ด้านนอกนี่ที่เป็นซี่ๆนี่เขาเรียกอลูปะ
ใช่ใช่เป็นอลู
แผ่นอลู
เป็นครีบอลู
เคลือบ ครีบอลูเคลือบสาร
ตัวนี้จะทำหน้าที่กระจายความร้อนจากทองแดงครับ
โบฟินคอย
ให้มันทั่วแล้วก็จะเอาพัดลมคอยล์ร้อนดูดออก ระบายออกเราแปลงยึดใส่กับตัวเฟรมนะครับ เฟรมกั้นห้องระหว่างคอมเพรสเซอร์กับระบบไฟแล้วนะครับ ก็จะแคบนิดนึงข้างบนนะครับ ก็ยึดน็อตนะครับ 3 ตัวนะครับ ตามแผงเดิม แล้วก็ยึดเกลียวปล่อยด้านล่างอีกตัวหนึ่งแผงด้านข้าง ส่วนท่อแล้วก็คอยเย็นนะครับ ไม่รั่วนะครับ ปกติ ตัวนี้อัดเทสไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แรงดันยังคงที่อยู่ อันนี้ก็จะรั่วเฉพาะแผงคอยล์ร้อนนะครับ ใช้ได้อีกยาวนะครับ เปลี่ยนเป็นแผงทองแดงละ ทนกว่ารูแน่นอนนะ
เรายึดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเชื่อม ท่อนะคะ เข้ากับตัวแผงทองแดงตัวใหม่นะคะ เราจะใช้ไนโตรนะคะ เข้าไป ตอนที่เชื่อมนะคะ
มันแรงไปไหม
อ๋อ
เบาเบาเดี๋ยวเจ๊ให้
เนี่ยนะ
หมุนเข้านิดนึง หมุนเข้านิดนึง
พอไหม ประมาณ10ใช่ป่ะ อ่ะ
ประมาณ5
5เนี่ย5แล้ว เราจะใช้ไนโตรในการเชื่อม แผงคอยนะคะ นี่มันจะดันออกไหม ตรงนี้นะ ปิดแล้ว ได้แล้วล่ะ
งานเชื่อมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือประกอบนะครับ ประกอบโครง เข้านะครับ แล้วก็ทำระบบน้ำยานะครับ
เชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะมาอัดในตัวเทสรั่วอีกทีนะคะ ตรงจุดที่เราเชื่อมต่อ แล้วก็เทสรั่วในตัวของตัวแผงคอยล์ร้อนด้วยนะคะ
โอเค นี่รั่ว
นี่เราอัดในตัวเช็ครั่วนะคะ ก็เขตวัดยังตรงกันอยู่ก็ปกตินะคะ ไม่รั่ว
น่าจะ2 ชั่วโมงได้นะ ที่อัดเทสไว้อะตั้งแต่ทำงาน
เดี๋ยวเราบานแฟร์ฝั่งคอยล์ร้อนใหม่นะคะ แล้วก็ จะใช้น้ำมันบานแฟร์นะคะ เพิ่ม ความ เขาเรียกอะไรนะ
ให้มัน
ความแน่น
เพิ่มความแน่นแล้วก็ลดการรั่ว ลดการรั่ว ของแฟร์ นี่ก็ ไม่ให้มันท่อมันบิดตามนะ มันจะทา เวลาเราหมุนแฟนบิดตาม เดี๋ยว ติดหมด เสร็จรอบนึง พอ
ตอนนี้เราแว็กสูญญากาศแล้วค่ะ ใช้ปั๊มตัวใหญ่เลยนะคะวันนี้ ก็ ลงมาที่ 965 ไมครอนนะคะ เดี๋ยวเรา จะคว่ำถังเติมให้
ก็ไม่เติม
น้ำยา
เป็นน้ำ
เติมเป็นน้ำเข้านะคะ โดยคว่ำถังเติม ตัวนี้เป็น R22 นะคะ ยี่ห้อที่เราใช้ก็คือ iBird R22 ค่ะ เดี๋ยวรอแว็กสูญญากาศสัก ให้มันลงนะ
เราล้างรอก็ได้
เดี๋ยวเราล้างรอ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ
เดี๋ยวจะล้างแอร์ระหว่างที่แว็กสูญญากาศนะคะ เราจะปิดตัวแว็กแล้วนะคะ ได้621 ไมครอนนะคะ เดี๋ยวช่างจะเติมน้ำยาแล้วค่ะ 930 กรัม
กำลังชาร์จน้ำยาเข้านะครับ ตอนนี้18 กรัมแล้ว20 930ใช่ น่าจะหมุนสายแน่นไป
เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องแล้วนะคะ แรงดันอยู่ที่ 145 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเย็นที่หน้าเครื่องนะคะ ตอนนี้ได้ 17 17.4 นะคะ 17.5
ใช่
17.5 return 30 โอ้ return 30 33 7.5 เรามาดูนะคะได้ 75 ปอนด์นะคะ ตอนรันเครื่อง
กระแสก็ได้นะที่ 7.2
7.2
โอเค
เนมเพจเท่าไหร่อ่ะ
7.2มัน
อ๋อ
ได้แค่นี้ โอเค ไม่พอนะ